หลวงพี่จากวัดพุทธารามนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวันเตสุอัญญมัญญัง สัมโมทะนิยังกะถังกะเทนเตสุ สักโกเทวราชา จินเตสิ อะยัง เวสสันตละมหาราชา หิโย ชูชะกะสะปัทวิง อุณนาเทตวา ทาระเก อะทาสีตี บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่องสักกบับ ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร บำเพ็ญทานบารมีและเป็นเรื่องหนึ่งในพระเจ้าสิบชาติ เพื่อประดับสติปัญญาบารมี ของท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ขวนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศล และเป็นพื้นฐานทางคุณธรรมจริยธรรมสำหรับการดำเนินชีวิตต่อไป โดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามเรื่องในพระชาดกกล่าวไว้ว่าพระเวสสันดรได้บริจาคพระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์แก่เฒ่าชูชก ผู้เป็นยอดยาจก ทรงมีพระทัยปรีดาปราโมทย์ในทานามัยยิ่งนัก ทั้งยังเพิ่มพูนพระบารมี อีกหนึ่งขั้น จะกล่าวถึงซึ่ง จะกล่าวถึงซึ่งท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นจอมราชันชั้นดาวดึงส์แห่งวิมานทิพย์ ก็คิดดำริว่าเมื่อวานนี้พระเวสสันดรทรงบริจาคพระชาลีกุมารและพระกัณหาผู้เป็นโอรสและพระธิดาแก่เฒ่าชูชกไปแล้ว หากว่ามีใครเดินทางไปอาสมของพระองค์แล้วทูลของพระนางมัตสีผู้เป็นศรีภรรยาพระองค์ก็จะทรงบำเพ็ญทานบารมีที่จะบริจาคภรรยาคู่ชีวิตให้แก่ผู้นั้นไป ซึ่งจะทำให้พระองค์เสวยความทุกข์ยากลำบากอยู่เพียงพระองค์เดียว เพราะไม่มีผู้ใดคอยเฝ้าปฏิบัติบำรุงในการประพฤติจริยาวัตรเพื่อหวังบรรลุโพธิญาณดังนั้นเราควรจะลงจากทิพสถานปลอมตัวเป็นพราหมณ์แล้วเข้าไปเฝ้าพระเวสสันดรทูลขอพระนางมัทรีเสียก่อน เมื่อพระองค์พระราชทานให้แล้ว ก็ฝากพระองค์ไว้เพื่อป้องกันมิให้พระองค์พระราชทานให้แก่ใครอีก หากจะมีคนมาขอหากจะมีคนมาทูลขอในภายหลัง ทั้งยังเป็นการช่วยส่งเสริมเพิ่มพริยาทานบารมีที่พระองค์ยังไม่ได้บำเพ็ญ ซึ่งจะได้บำเพ็ญให้บริบูรณ์ครบถ้วน อันจะได้บรรลุพระโพธิญาณในอนาคตการต่อไป ครั้นท้าวสักกะเทวราชทรงดำริดังนี้แล้ว ก็เสด็จลงมาจากทิพพิมานทอง ด้วยเพศแห่งพราหมณ์ผู้บำเพ็ญพจน์ เดินทางเข้าไปพระเดินทางเข้าไปเฝ้าพระเวสสันดร ที่อาสมแห่งเขาวงกต อันเป็นสถานที่บำเพ็ญพจน์ของพระองค์ กล่าวสนทนาปราศัยถึงความสุขความสำราญ แล้วทูลขอพระนางมัทรีผู้คู่ชีวีของพระองค์ พระเวสสันดรก็พระราชทานให้ตามที่พราหมณ์ทูลขอ พร้อมทั้งทรงรับสั่งตรัสว่า พระนางมัทรีนี้ พระองค์มีพระทัยรักใคร่เปรียบดั่งดวงเนตร แต่ว่าเรารักพระสัญญยุตญาต ยิ่งกว่าจึงยินดีที่จะมอบให้ เสมือนกับแลกเอาพระสัมพยุตยาน แม้นางมัทรีก็ยินดีอนุโมทนาสาธุการในการบริจาคครั้งนี้ด้วย เพื่อจะได้ร่วมเป็นทานบารมีให้ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ จึงเป็นเหตุให้พื้นปัตภีหวั่นไหว เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก หลังจากนั้นท้าวสักกะเทวราชที่จำแลงกายเป็นพราหมณ์ ก็ได้ฝากพระนางมัทรีไว้ก่อน ยังยังไม่รับไปด้วย ขอให้อยู่คอยปฏิบัติบำรุงพระยุคลบาท เพื่อพระองค์จะได้บำเพ็ญกุศลกิจ จะได้ก่อกิจสดาธิการ จนกว่าจะได้บรรลุธรรมอันประเสริฐ พร้อมทั้งตรัสบอกว่า พระองค์มิได้เป็นพราหมณ์เข็ญใจ แต่เป็นท้าวสักกะเทวราชแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสด็จมาสู่อาสมของพระองค์ เพื่อประสงค์จะประสาทพรแปดประการ พระร่มเกศจะปรารถนาพรใดก็ตามแต่พระองค์จะปรารถนา และตรัสให้พระเวสสันดรทรงรับเอาพรแปดประการ ครั้นแสดงพระองค์แล้วเสด็จเลื่อนลอยขึ้นสู่อากาศ มีพระรัศมีสว่างไสว เหมือนพระอาทิตย์ทอแสงแห่งรุ่งอรุณ ฉะนั้นพระเวสสันดรทรงยินดี ปรีเปรมยิ่งนัก แล้วทูลขอรับพรแปดประการดังนี้คือ หนึ่ง ขอให้พระบิดาทรงอนุโมทนาชื่นชมต่อข้าพเจ้า และมีพระเมตตาเสด็จออกมารับข้าพเจ้ากลับไปครองราชสมบัติในพระนครศรีพี สอง ขออย่าให้ข้าพเจ้ามีใจปองร้ายที่จะฆ่าคน แม้มีโทษถึงประหารชีวิต ขอให้ได้ปลดปล่อยนักโทษจากเรือนจำ สาม ขอให้ได้อนุเคราะห์คนยากจน ในแว่นแคว้นให้บริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติทั้งปวง สี่ ขออย่าให้รู้อำนาจสตรี ล่วงละเมิดภรรยาผู้อื่น ให้พอใจเฉพาะภรรยาของพระองค์เท่านั้น ห้า ขอให้พระโอรสทั้งสองคือพระชาลีกุมาร และพระนางกัณหามีพระชนมายุยืนนาน และได้เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสมบัติต่อไป หก ขอให้ฝนแก้วเจ็ดประการตกลงในเมืองสีพี ในขณะที่พระองค์เสด็จไปถึงพระนคร เจ็ด ขอให้สมบัติในท้องพระคลัง อย่าได้รู้หมดสิ้น ในเวลาบริจาคแก่ยาจกทั่วเมือง น้ำพระทัยไม่ท้อถอยในเวลาบำเพ็ญทาน แปด ที่วงคตแล้ว ขอให้ไปบังเกิดได้ ขอให้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เมื่อจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ให้ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อพระเวสสันดรตรัสขอพรแปดประการดังนี้แล้ว ท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสประสิทธิ์ประสาทให้ตามที่พระองค์ตรัสขอพรทุกประการ แล้วตรัสว่าในไม่ช้าพระชนกพร้อมด้วยพยุหเสนาก็เสด็จออกมารับพระองค์กลับคืนเข้าไปปกครองราชสมบัติ อย่าทรงวิอย่าทรงวิตกพระทัยไปเลย จงทรงอุตสาห์บำเพ็ญเนกขัมบารมี ตามแนวพระพุทธทางกูลสืบต่อไป เมื่อตักเมื่อตัดคาถาจบแล้วก็เสด็จกลับคืนภพดาวดึงส์ทิพยาน ฝ่ายพระนางมัตสีนารีรัตน์ เมื่อพระราชสาวเมื่อพระราชเมื่อพระราชสวามีทรงพระราชทานแก่พราหมณ์นั้น พระนางมิได้มีพระทัยโสมนัสหวั่นไหว มีพระพักตร์ผ่องใสบริสุทธิ์ ดุจดอกบงกช ผกากรองอันเบ่งบาน ด้วยทรงจินตนาการว่าพระสวามี ศรัทธาบริจาคนางด้วยพระทัยมิได้กรุณาแหนงหน่าย เพราะเหตุแห่งความเคลือบแคลงระแวงเรื่องร้ายในสิ่งใด ก็มิได้มี พระองค์ทรงพระราชทานเพราะประสงค์พระศรีสรรเพชญสำเร็จพระโพธิญาณจะแลกเอาซึ่งพุทธรัตน์ อันเป็นเอกอริยทรัพย์ธนสารวิสุทธิ์ จะนำสัตว์โลกให้ข้ามพ้นเขตสงสารสาคร เมื่อพระ เมื่อพระนางเจ้าทรงระลึกนึกถึงดังนี้ ก็มีพระทัยเบิกบานเป็นปรีปาโมทย์ด้วยทรงยินดีพร้อมใจร่วมอนุโมทนา ในพระริยทานครั้งนี้ ส่วนพระเวสสันดรจึงทอดพระเนตรทัศนาการพระพักตร์ของพระนางมัทรีผู้เป็นสุดที่รัก จักเป็นประการใดจะมัวหมองหรือว่าผ่องใสมีพระทัยยินดีร่วมอนุโมทนาทานบารมีในครั้งนี้เป็นเช่นใดเมื่อเพ่งดูพระพักตร์ของพระนางเจ้าก็ทรงเห็นผุดผ่องสิริโสภา จึงทรงทราบได้ว่าเมื่อน้องมัทรีนี้ เป็นองค์อัครมเหสีผู้สร้างคู่สมพระบารมีมาตั้งแต่กาลก่อนจึงทรงมีพระทัยเกษมสารสมนัตยิ่งนัก พระนางมัทรีก็ทราบชัดถึงพระอัจฉาสัยของพระภัสดาจึงกราบทูลขึ้นว่าข้าแต่พระนฤนาถ พระองค์จะนำพามหาชนให้พ้นจากห้วงสาครคือกิเลส มีหรือจะมาอนุสรณ์คิดเคลือบแคลงสงสัยให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท เริ่มแต่แรกรุ่นดะเริ่มแต่แรกรุ่นดารุณีมาก็เสวยสุขสวัสดีอยู่เสมอ มิเคยให้ระคายเคืองขุ่นหมอง ข้องขัดต่อพระ อาชญา พระองค์ก็มีทรงพระองค์ก็ทรงทราบชัดแจ้งดีแล้วเมื่อพระองค์ทรงมี เมื่อพระองค์ผู้เป็นเจ้าประสงค์จะบริจาคข้าพเจ้าผู้เป็นทาสีให้แก่ผู้ใดจะนำไปเป็นทาสคอยรับใช้หรือปรารถนาจะนำจำหน่ายขายให้แก่ผู้อื่นด้วยมุ่งจะได้ทรัพย์ แม้ว่าจะปรารถนาเนื้อเลือดจะเชื่อสับให้สิ้นชีวาวาย ก็ตามแต่เจตนาที่ผู้นั้นจะหมายปองเอาผลประโยชน์ข้าพเจ้ามัทรีนี้มิได้พิโรธโกรธเคืองให้หมองจิต จะเอาชีวิตและกายนี้ถวายแด่องค์พระราช พระราชสวามีเพียงผู้เดียว ด้วยความกตัญญูกตเวทีและสุสุจริตธรรม ขอพระองค์อย่าได้ทรงพิโรธแหนงหน่ายในพระทัย จงมีดวงพระกมลผ่องใสสมนัตเปรมปรีด้วยพระริยทานนี้เถิด ข้าพระบาทยินยอมพร้อมด้วยศรัทธาในกุศลเจตนานั้นยิ่งนักดำเนินเนื้อความมาถึงตอนนี้เป็นอันว่าจบตอนเรื่องสักกบับ ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจจงได้ติดตามสดับฟังเนื้อความตอนต่อไปในกัณฑ์มหาราชสืบไป สรุปสรุปความจากเรื่องพระเวสสันดร ต่อว่าด้วยเรื่องท้าวสักกะเทวราชปลอมตัวเป็นพราหมณ์มาทูลขอพระนางมัทรีผู้เป็นมเหสีนั้นพระเวสสันดรก็ทรงได้พระราชทานให้ตามพราหมณ์ทูลขอด้วยจุดประสงค์เพื่อบำเพ็ญภริยทานอันเป็นการเพิ่มพูนทานบารมีที่จะทำให้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่องค์ตามที่พระองค์ประสงค์ซึ่งเป็นกิริยาที่ทำได้ยากยิ่ง นักเป็นบุคคลทั่วไปจะทำได้ตามหลักของทานคือ การให้นั้นถือว่าเป็นหลักจริยธรรมเบื้องต้นที่สนับสนุนคุณธรรมข้ออื่นๆให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นเพื่อชีวิตและสังคมที่ดีงามตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนาและจุดมุ่งหมายแห่งการให้ทานนั้นเพื่อขจัดขัดเกลา มัจฉริยะ คือความตระหนี่หวงแหน อันเป็นมลทินในจิตใจที่คอยขัดขวางไม่ให้คุณธรรมข้ออื่นเจริญงอกงามหรือว่า คอยขวางกั้นไม่ให้นึกคิดที่จะเสียสละบำเพ็ญทานสวรรค์สร้างความดีอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลและความสงบสุขในสังคม ฉะนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ได้สดับ พระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรตอนว่าด้วยสักกบรรพนี้ ควรจะได้มีความยินดีพอใจคือ มีฉันทะในการบำเพ็ญทานบารมีเพื่อกำจัดความตระหนี่และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม ควรยึดหลักปฏิบัติการให้ทานดังนี้คือ หนึ่ง ปุพพเจตนาก่อนจะมีก่อนจะให้มีใจเลื่อมใสและไม่ตระหนี่ มุญยะจะ มุญยะเจตนา เวลาให้ก็มีใจเลื่อมใส อัปปลาปรเจตนา เมื่อให้แล้วมีใจผ่องใสไม่เสียดาย นับว่าเป็นขั้นตอนที่ควรยึดปฏิบัติในการให้ทานบริจาคทรัพย์สงเคราะห์ผู้อื่นเพื่อความสมบูรณ์ของผู้ให้ และจะได้มีอานิสงส์ที่บริบูรณ์ เพราะว่าอานิสงส์ของการให้ทานนั้นมีห้าประการคือ หนึ่ง เป็นที่รักของคนทั้งหลาย สอง เป็นบุคคลที่ควรเคารพสมาคมด้วย สาม เป็นที่สรรเสริญชื่นชมของคนทั่วไป สี่ มีความกล้าหาญในสังคม ห้า เมื่อสิ้นชีวิตแล้วมีสุคติเป็นที่ไป ดังนั้นผู้ให้ทานจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีเจตนาที่ดี คือมีความตั้งใจและยึดคุณธรรมเป็นหลัก เริ่มแรกต้องมีใจเลื่อมใสที่จะให้ ขั้นที่สองขณะให้ก็มีใจยินดี ขั้นที่สามให้ไปแล้วก็มีใจเบิกบาน ไม่เสียดายเหมือนดั่งพระเวสสันดร ผู้บำเพ็ญทานบารมี จึงจะสำเร็จผลสมตามที่ปรารถนาทุกประการ ตามที่ได้พรรณนามาแล้วนั้น ในการที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยและท่านบารมีที่ได้บำเพ็ญแล้ว จงเป็นภวปัจจัยดลบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปวันตรายทั้งหลายและจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปณิพานธรรมสารสมบัติพร้อมทั้งเป็นยอดแห่งทานบดี ดังได้บรรยายแล้วเถิด แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องสักกบรรพ อันประดับด้วยคาถา พระคาถาก็สมควรแก่เวลายุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้